สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า ER6n นะครับผมคันนี้ปีคศ2013 แท้นะครับ สีดำนะครับผมล้อแดงนะครับ ของแต่งจะมีท่อนะครับ ท่อแต่งนะครับ ครอบตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนนะครับ เป็นงานหุ้มนะครับ ภาษี66นะครับ มีกันล้มครบ โช้คเขียวหล่อๆครับ กันลื่นข้างถังกันรอยถังนะครับ กระจกปลายแฮนด์นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่19,000นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง นาทีเดียวติดนะครับผม ลั่นๆเลยนะครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ 79,000นะครับ เอกสารครบเล่มโอนนะครับผมเล่มสวยนะครับ เสียงทะเบียนนะครับ มันสั่นเดี๋ยวทำให้ใหม่นะครับ ไม่ใช่เสียงเครื่อง รถรวมๆสวยเลยนะครับผม ไม่มีไฟเครื่องไฟอะไรโชว์นะครับ รูปเพิ่มเติมเนี่ยผมจะลงไว้ที่เพจเลยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ คันนี้ราคา 79,000นะครับผม ER6n ปีคศ2013 นะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมรับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ